สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมินนะคะจะมาเฉลยโจทย์คราวที่แล้วนะคะ ที่ชื่อว่าหมากกลสับลวงตา by ken นะคะ ซึ่งมีเงื่อนไขว่าสีส้มเดินก่อนเนี่ยสีส้มจะชนะนะคะ โจทย์ถามว่าจะชนะได้กี่วิธีแล้วก็มีวิธีไหนบ้าง ซึ่งวันนี้จะมาเฉลยนะคะว่าสีส้มเนี่ยสามารถชนะได้ทั้งหมด ห้า วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกนะคะ ก็คือสีส้มนะคะ เดินจากนี่ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบสาม ค่ะ เพื่อให้สีเทาที่อยู่เบอร์ สิบเก้า เนี่ยได้กินนะคะ เสร็จแล้วสีส้มที่อยู่เบอร์ สามสิบเอ็ด ก็จะได้กิน สาม ต่อนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาสีเทาจำเป็นต้องกินนะคะ เบอร์ สิบหก สีส้มที่อยู่เบอร์ สิบหก แล้วสีส้มเนี่ยก็ต้องเดินมาจากเบอร์ หก ที่เป็นฮอสนะคะ จากเบอร์ หก เดินมาเบอร์ สิบเก้า เพื่อให้ฮอสสีเทาเนี่ยกิน เสร็จแล้วฮอสสีส้มที่อยู่เบอร์ ยี่สิบสอง เนี่ยค่ะ ได้กิน สอง ต่อ สีส้มก็จะเป็นฝ่ายชนะ นี่คือวิธีแรกนะคะ ต่อมาวิธีที่สองนะคะ เริ่มเดินเหมือนเดิมเลยค่ะ เบี้ยที่เป็นสีส้มเดินจาก ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบสาม เสร็จแล้วสีเทาก็กินแบบนี้ สีส้มก็กิน สาม ต่อค่ะ อืม เสร็จแล้วนะคะ สีเทาจำเป็นต้องกินตัวนี้ สีส้มที่อยู่เบอร์ เอ่อ นี่ค่ะ เดินต่อมาตรงนี้เพื่อให้สีเทาได้กินนะคะ เสร็จแล้วสีส้มที่เป็นฮอสนี่จำเป็นต้องกิน สอง ต่อ สีส้มเป็นฝ่ายชนะ นี่คือวิธีที่สองค่ะ เสร็จแล้ววิธีที่สามนะคะ ที่ส้มจะชนะได้ก็คือเดินเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มแรกจาก ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบสาม แบบนี้ สีเทาก็ที่อยู่เบอร์ ที่อยู่เบอร์ สิบแปด นะคะ ขออภัยค่ะ เดินมาตรงนี้นะคะ สีส้มที่อยู่เบอร์ สามสิบเอ็ด ที่เป็นฮอสก็ต้องกิน สาม ต่อแบบนี้ค่ะ สีเทา ฮอสสีเทาที่อยู่เบอร์ สามสิบ จำเป็นต้องกินตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วสีส้มเนี่ยค่ะ เดินต่อมาตรงนี้เพื่อให้ฮอสสีเทาได้กิน เสร็จแล้วฮอสสีส้มก็จะได้กิน สอง ต่อนะคะ สีส้มเป็นฝ่ายชนะค่ะ นี่คือวิธีที่สามนะคะ ต่อไปวิธีที่สี่ค่ะ ก็คือสีส้มเดินเริ่มแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ จาก ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบสาม เสร็จแล้วฮอสสีเทากินแบบนี้นะคะ สีส้มกิน สาม ต่อเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ สีเทาจำเป็นต้องกินตัวนี้ สีส้มที่ เอ่อ เป็นฮอสตัวนี้นะคะ เดินต่อมาตรงนี้ เพื่อให้สีเทาที่เป็นฮอสเนี่ยได้กินนะคะ เสร็จแล้วสีส้มที่เป็นฮอสได้กินรวบสองต่อ สีส้มเป็นฝ่ายชนะค่ะ นี่คือวิธีที่สี่นะคะ สี่วิธีแรกก็คือการชนะด้วยการกินสามต่อนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ วิธีที่ห้าจะเป็นวิธีที่ชนะได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ดูแปลกใหม่ แต่ว่า พอชนะได้แล้วเนี่ย จะเห็นว่าเป็นวิธีที่สวยที่สุดเลยค่ะ วิธีนี้เรียกกันว่าเป็นวิธีขังหมูค่ะ ขังหมูยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ ก็คือ เริ่มแรกนะคะ สีส้มที่เป็นฮอสที่อยู่เบอร์สามสิบเอ็ด เดินมาตรงนี้ เพื่อให้ฮอสตัวนี้กินนะคะ ต่อมาสีส้มที่อยู่เบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะ เดินมาตรงนี้ สีเทาก็กินแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ สีส้มที่อยู่เบอร์สิบหก เดินตรงนี้ค่ะ สีเทากิน แล้วก็ อืม นี่ค่ะ เดินมาตรงนี้ กิน เสร็จแล้ว เอ่อ ฮอต เอ่อ สีส้มต้องเป็นฝ่ายเดินต่อ สีส้ม ที่เป็นหมากฮอสนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดินมากิน เสร็จแล้วฮอสเดินมาตรงนี้ นี่ค่ะ คือการขังหมูค่ะ จบแล้วค่ะ ห้า วิธีที่สีส้มจะเป็นฝ่ายชนะในหมากกลสับลวงตา by ken นะคะ คราวหน้านะคะจะมีโจทย์อะไรนะคะ ก็ฝากขอ เอ่อ ฝากลูกเพจแล้วก็ผู้ชมนะคะ ทุกคน รอติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ